ก๋วยเตี๋ยวเรือทองโบราณสาขา1อยู่สระแก้ว สาขา9มาเปิดที่พิษณุโลกแล้ว รู้ยัง
ไม่รู้
แล้วสาขา2ถึง8ล่ะ อยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ใครจะไปรู้
ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวเรือทองโบราณสาขา9พิษณุโลก พิกัดบนถนนศรีหราชเดโชชัย จากบ้านคลองมุ่งหน้าแยกต้นว่าเลยดีหลกพันไป100 เมตร ก่อนถึงร้านขนมจีนก้ามปูซ้ายมือ เป็นร้านเปิดใหม่บรรยากาศดีที่แยกสาขามาจากสระแก้ว กับก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดอร่อยแบบไม่ต้องปรุง ให้น้ำซุปมาแบบเข้มข้น เปรี้ยวหวานเค็มมาแบบพอดี เติมพริกนิดหน่อย อร่อยเลย ชิมก่อนปรุง หมูหมักหมูตุ๋นนุ่มๆ เนื้อตุ๋นนิ่มๆ แค่เลือกเส้นมาใส่ชาม หรือจะจัดแบบหม้อไฟ แยกเส้นมาก็อร่อย เพิ่มไข่ต้มนิดหน่อย โอ้ย ฟิน เมนูข้าวเปล่าเกาเหลากะเพราโบราณก็มี อร่อยกันได้แบบยกแก๊ง วันนี้สุพจน์มาขอลองสาขาใหม่สักหน่อย มีเหลืองรวมหมู 50 บาท กระเพราโบราณหมูตุ๋น50 บาท ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย